สวัสดีจ้าสบายดี เอฟ ซี ทางช่องน้องคำแพง channel เด้อค่ะเนาะ กะ มื้อนี้ ตอนบ่ายของวันที่ เก้านะคะวันที่เก้ามิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะตอนนี้แม่เพนก็ยังอยู่ที่คลองแปดลำลูกกานะคะยังอยู่กับน้องสาวอยู่เนาะเดี๋ยวตอนบ่ายจะพาเด็กๆไปเล่น จักหน่อยเนาะค่ะยังบ่ได้กลับบ้านเนาะเมื่อวานนี้พี่ประหัสมาถึงพี่ประหัสอันเอารถตามมาเนาะค่ะมาว่าจะพาไปเที่ยวอีหยังกับอ่า พัทยาสวนนงนุชเนาะพาเด็กเด็กเด็กหน่อยเนาะไปเล่นสวนนงนุชค่ะ เอฟ ซี ค่ะผู้ใดเคยไปแน่ค่ะ เพิ่นยังบ่เคยเห็นเนาะอีกอย่างก็อยากเห็นอันทะเลที่พัทยานำเนาะค่ะเพิ่นว่าช่วงนี้มาเฮ็ดหยังเพิ่นว่าเนาะน้องเคยว่า อันช่วงพายุเข้าเนาะ ช่วงพายุเข้าแล้วก็มีอ่า มรสุมแต่ว่าก็อยากเห็นเนาะเราบ่ได้ไปเล่นน้ำเนาะไปเบิ่งแล้วก็ไปเที่ยวชมบรรยากาศซื่อๆเนาะค่ะ เอฟ ซี ก็ตามนั้นเนาะก็คลิปนี้ค่ะ แม่แม่เพนก็จะเอาแนวทางฮานอยเนาะของ เออแนวทางลาวพัฒนาเนาะของเซียนนาดีแล้วก็ของอาเดือนสกาวเนาะมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทั้งสองเพื่อเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ เอฟ ซี ว่าว่ามื้อนี้เพิ่นจะได้ตัวใดเนาะส่วนของเซียนนาดีเนาะค่ะเซียนนาดีมื้อวันที่มื้อวันพุธเนาะค่ะวันที่เจ็ดเนาะค่ะ เข้าเนาะค่ะเข้าที่แปดหนึ่งนะคะ เอฟ ซี เข้าตัว เข้าที่ตัวเด่นของเพิ่นนะคะ นี่ค่ะ เข้าที่แปดหนึ่งกลับหัวบ่ค่ะหนึ่งแปดแปดหนึ่งนะคะที่วงกลมนี่เนาะ แม่เพ่นก็ได้ขอตะขอนำอาเดือนมาแล้วเนาะอาอาเดือนขอลาวพัฒนาของเซียนนาดีกับอาของเพิ่นแน่เนาะ มาเพื่อเอาเพื่อเพื่อ เอามาเป็นแนวทางให้ เอฟ ซี ทั้งช่อง เพราะว่ามี เอฟ ซี ขอมาว่าขอแนวทางลาวพัฒนาของอาเดือนแน่เนาะของเดือนสกาวแน่แล้วก็ของเซียนนาดีแน่เนาะ ก็เพิ่นให้มาแล้วค่ะแม่เพิ่นก็จะเอามาลงทางช่องให้เนาะนี่ค่ะหน้าสดค่ะ เอฟ ซี หน้าดำหน้ากำเนาะค่ะขอโทษหลายๆช่วงนี้บ่อยากออกกล้องดูเพราะว่าหน้าบ่ค่อย สดใสเนาะหน้าหมองคล้ำค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดมี ครีมดีๆเด็ดๆมาฝากให้เด้อค่ะอยากอยากสวยเร่งอยากสวยงามไวเนาะค่ะแต่ว่าใช้ครีมแม่ก็ดีอยู่แต่ว่าใช้เวลาดนเนาะค่ะ แต่ว่า คน เฮาทำงานแบบนี้เนาะ อยากงามเร็วอยากสวยเร็วเนาะ <laughs> ถ้าบ่งามก็สิมาออกกล้องให้ เอฟ ซี เห็นก็สิว่าโอ้ยหน้าคือดำแท้สิว่ามาเนาะค่ะ เอฟ ซี เป็นจั่งใดนะคะมีบ้านนี้มีผู้ใดถูกแน่ค่ะเนาะ ผู้ใดถูกก็ดีใจนำเนาะค่ะแนวทางฮานอยเมื่อวานนี้เนาะเข้าปังมากค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยว นะคำแพงไปไหนแล้ว
เนี่ย
คำแพงไปไหนแล้ว
อินหนังห้องอันน่าได้มันนี่
แม่เฮ็ดคลิปอยู่ลูก
เมื่อวานแม่เมื่อวานแม่หนอน
ลูกชายเนาะค่ะ ลูกชายเพน ลูกชายลูกสาวแล้วก็ยายเนาะมามาเยี่ยมแล้วก็เพนก็เลยพาเพิ่นมาหาน้องสาวต่อเนาะ
เออแม่ แม่
ฮะ
เมื่อวานนี้ที่นอนไปซะ เป็นนอนใต้
เออแม่ทำงานอยู่ลูก นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเลขนำกันเนาะว่าของเซียนนาดีมื้อนี้ได้ตัวใดแล้วก็ของอาเดือนสกาวได้ตัวใดเนาะค่ะ มาเบิ่งนำกันค่ะ อย่าลืมด้วยค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เซียนทุกเซียนแล้วก็แม่เพนด้วยนะคะเนาะเพราะว่าหาแนวทางดีๆ อยู่หม่องใดดีๆเด็ดๆเดี๋ยวจะหามาฝากมาตอนเนาะค่ะ ถึงสิยุ่งสิยากส่ำใดก็สิหาแนวทางมาฝากมาตอน เอฟ ซี ทุกทุกมื้อค่ะเนาะจะบ่ให้ขาดเนาะค่ะถ้าเฮ็ดงานบกพร่องหม่องใดเฮ็ดงานบ่ถูกบ่ต้องหม่องใดก็ฝากให้ เอฟ ซี ทั้งช่องคอมเมนต์มาบอกแล้วก็มาตะตำหนิติเตียนติเตือนเพ่นด้วยเด้อจ้าเนาะถ้าว่าเฮ็ดบ่ถูกบ่ต้องสิ่งใดที่คำเว้าที่ที่ใดที่ไปพาดพิงถึงไผก็แล้วแต่เนาะขอโทษขออภัยนำหลายๆเนาะเอามาเบิ่งตัวเลขนำกัน ส่วนของปู่ สี่สิบ ยังบ่ได้เนาะค่ะ เอฟ ซี มาสามเมื่อวานนี้ก็บ่ได้เนาะ เอาแสดงว่าถ้ามื้อใดได้ก็จะเห็นลงในกลุ่มให้เนาะถ้ามื้อใดบ่ได้ก็แสดงว่าปู่บ่ได้ส่งมาให้เด้อค่ะเนาะแล้วก็ส่วนของผู้ใหญ่ใจดีเนาะส่วนของผู้ใหญ่ใจดีก็พรุ่งนี้เดี๋ยวจะตามให้เนาะเพราะว่ามื้อนี้มื้อที่สามแล้วเนาะที่ว่าเฮาบ่ได้แนวทางของผู้ใหญ่ใจดีเนาะเพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากโทรไปรบกวนเพิ่นหลายเพิ่นเพราะว่าหลานเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่ ได้เอาโทรศัพท์ไปนำเนาะค่ะ ก็เลยรอถึงสามวันก่อนเนาะเพราะว่าหลานเพิ่นว่าอีกสามวันจ้าเนาะจะเดี๋ยวนะอามาแล้วอาจะให้อาส่งให้เนาะ เพิ่นก็จะเอาตามคำที่เพิ่นบอกเนาะ ค่ะเอามาเบิ่งแนวทางกันเลยค่ะ เดี๋ยวเพิ่นจะพา เอฟ ซี ไปเบิ่งแนวทางค่ะ นี่เนาะค่ะ เอฟ ซี แนวทางลาวพัฒนาเนาะ ของเซียนนาดีเนาะค่ะนี่ค่ะ เซียนนาดีค่ะ วันนี้ให้มาวิ่งลูดแปดกับหนึ่งเนาะค่ะ วิ่งลูดแปดกับหนึ่งค่ะเพิ่นจับคู่ให้ตัวเน้นก็มีแปดสองแปดแปดสองแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งห้าเนาะเก้าหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็สี่แปดค่ะ ส่วนตัวกันก็มีหนึ่งสองแล้วก็ศูนย์สองเด้อค่ะ นี่ค่ะ ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องเอาไปเป็นแนวทางกันเนาะค่ะ เพราะว่ามือ เพ่นตามมาสองงวด สองงวดบ่เข้าเนาะงวดที่สามมาเข้าเนาะค่ะ เอฟ ซี ส่วนนี้เป็นงวดที่สี่เนาะค่ะ เพ่นตามให้ เอฟ ซี ทั้งสองงวดนี้เป็นงวดที่สี่แล้วเนาะค่ะของเซียนนาดีเนาะ นี่ค่ะ ให้มาค่ะวิ่งลูด แปดกับหนึ่งนะคะแปดกับหนึ่งค่ะแล้วก็จับคู่ให้แปดสองแปดสองแล้วก็หนึ่งสี่หนึ่งห้าเก้าหนึ่งหนึ่งหก สี่แปด และส่วนตัวกันก็ให้มามีหนึ่งสองแล้วก็ศูนย์สองเนาะ นี่ค่ะ ตัวที่ขีดเส้นใต้สีแดงเพิ่นจะเฮ็ดเป็นตัวเน้นให้เนาะส่วน ตัวกันก็มีหนึ่งสองแล้วก็ศูนย์สองเนาะค่ะงวดนี้มีแปดคู่เนาะค่ะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ของเซียนนาดีเนาะค่ะ เพิ่นว่าเลขเพิ่นเข้าติดติดกันมาเนาะมาพลาดอันงวดที่เพิ่นตามให้ เอฟ ซี สองงวดเนาะถ้าเบิ่งต่อไปเนาะว่าจะเข้าอีกบ่เนาะเพิ่นจะบ่ซื้อ ตามเนาะ ถ้าเพิ่นซื้อแล้วจะไม่ถูกเนาะเหมือนกับเลขของอาจารย์ไสวเนาะเลขฝันของท่านเนาะ ถ้าเพิ่นซื้อตามจะบ่ถูกเลยเพิ่นบ่ซื้อตามก็ถูกให้ เอฟ ซี หมดทุกคนเลยนะคะ เอฟ ซี นี่ค่ะ ดวงบ่มีค่ะบ่อยากขัดไปบ่อยากไปขัดดวงของ เอฟ ซี ทั้งช่องเนาะ ค่ะ นี่ค่ะเอาของเซียนนาดีได้แล้วเนาะ กลับมาเบิ่งของอเดือนสกาวค่ะนี่ค่ะ ของอเดือนสกาวให้มาค่ะเดือนสกาวให้มาค่ะมีสองคู่แค่นี้เองค่ะของเพิ่นเนาะก็คือศูนย์สองแล้วก็ศูนย์ห้าแค่นี้เนาะ เพิ่นซื้อเพิ่นซื้อเลขเพิ่นบ่ซื้อหลายคู่เนาะเดือนสกาวเนาะเพิ่นจะซื้อน้อยๆคู่จัดหนักๆเต็มๆเนาะเพิ่นซื้อคู่สองคู่สามคู่แค่นั้นเนาะ แต่ว่าเพิ่นจัดหนักจัดเต็มนะถ้าเลขเพิ่นตรงตัวใดตรงกับของอา เซียนนาดีเพิ่นจะซื้อโตละเป็นพันสองพันเนาะค่ะอาเดือนเพิ่นใจถึงค่ะ เอฟ ซี ใจถึงอีกอย่างเพิ่นก็ซื้อเลขน้อยคู่เนาะมันก็เลย อ่าบ่ลงทุนหลายเนาะ นี่ค่ะ แนวทางลาวพัฒนาเนาะของเดือนสกาวเนาะ ก็ให้มากก็มีศูนย์สอง ศูนย์ห้าแค่นี้เนาะ สองคู่ค่ะ นี่ค่ะ แคปหน้าจอเอาเด้อค่ะ แนวทาง ลาวพัฒนาของเซียนนาดีแล้วก็เดือนสกาวนะคะ ให้ทุกท่านโชคโชคมันมันเป็นน้ำกันเด้อค่ะบ่ว่าจะเป็นแนวทางฮานอยของมื้อนี้หรือว่าจะเป็นแนวทางลาวพัฒนาเนาะก็ขอให้ทุกท่านโชคโชคมันมันลำลำรวยรวยเงินทองถูกหวยไปด้วยกันกับ ฮานอยและลาวพัฒนาวันนี้นะคะขอให้ทุกท่านมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตและครอบครัว ทำอะไรกัน เอาไปใส่ละคำแพง เฮ็ดหยังหันกินข้าวบ่ กินแล้วล่ะบ่ กินข้าวกับหยังเจียวปลาแดก ม ตามนี้เนาะค่ะ เอา สุดท้ายก็อย่าลืมเลยค่ะ เข้าไปสั่งตำไทยตำลาวที่บ้านเฮงซับแปดแปดบ้านหมวยรวยซับแปดแปดนะคะ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะเพิ่นฮู้เสือฮื้อเสือโซ่เลยฮ้อนแห้งเนาะ ฝนตกอยู่แต่ว่าอากาศเอาเนาะค่ะ เอฟ ซี นะคะ ครึ้มหมดมือเมื่อวานนี้ก็ครึ้มหมดมือแล้วค่ะ ฝนตั้งแต่เช้าจำค่ำแต่ว่าเช้าแน่หยุดแน่ตกแน่เนาะค่ะ เอาตามนี้ค่ะ ขอลา เอฟ ซี ไปเพียงเท่านี้ค่ะ คลิปนี้ ค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในมื้อหน้าเนาะค่ะ สวัสดีจ้า